เส ตุธัมมัง อนุกัม วิมังปัจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโรกัสสมิงปฏิทาหนติปานินันติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยอรหันตสันดาน ทั้งเป็นผู้ข้ามพ้นสมุเฉทประหารแห่งห่วงวัฏวังวนอีกทั้งขอก้มกราบพระปรมัตถธรรม ในสกลนั้นแสดงซึ่งมรรคผลเป็นหนทางอันหลุดล่วงแห่งโลกุตนฤพาน อีกทั้งพระอริยสงฆ์ผู้ดำรงศาสนญาณเป็นเนื้อนาบุญอันไพศาล สืบศาสนาโอฬารอันลิบลีล่วงสุดพุทธันดรข้าพระพุทธเจ้า ขอก้มกราบประนมกรขอยึดเอาพระสัจธรรมคำสั่งสอน เป็นร่มโพธิปกป้องสวัสดิรักษาน้อมประพฤติปฏิบัติเทิดทูนบูชาถวายแด่พระศาสดาในโลกสืบไป ขอโอกาสปราชญ์บัณฑิตท่านผู้รู้ซึ่งเป็นบรมครูทั้งหลายขอถวายความเคารพ ท่านอาจารย์พระครูปรัชโสภาจิตตสาโร เจ้าคณะตำบลบ้านว่าพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปขอเจริญสุขเจริญพร มายังบรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่านเนื่องด้วยวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสเป็นนิมิตหมายอันดีแก่ชาวบ้าน เหล่าโพนทองบ้านบ้าน เหล่านางามบ้านเหล่านาดี หลายๆหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงใกล้ชิดติดกันก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่มีคณะ พระสงฆ์สามเณรจำนวนเป็นร้อยสองร้อยรูปให้ญาติโยมได้บูชาได้เคารพได้ทำบุญ นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้ฟังก็เป็นบุญหู เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างชาวบ้านเราก็เคยทำเคยปฏิบัติมากันทุกทุกปีเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางพระสงฆ์สามเณรโรงเรียนประภัสสรวิทยา ได้มีโอกาส ได้มาโปรดมาพบปะกับญาติโยม บ้านของเรา เอาละเอาแม่คุณแม่ทั้งหลายเอามือลงซะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสของญาติโยมชาวบ้านของเฮาบ้านใกล้เลียนเชียง โดยเฉพาะมื้อนี้ก็มีเจ้าภาพหลายหมู่บ้านมารวมกัน ก็คือบ้านเรา เรานางงามบ้านเราโพธิ์ทอง แล้วก็บ้านเราหน้าดีแล้วบ้านว่าใกล้ๆกันได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ได้มาทำบุญ สุนทรทาน แล้วก็มีท่านพระอาจารย์มหาพงษ์เพชรเพิ่นเป็นเจ้าวาดใหม่ อยู่บ้านเรา นางงาม ก็ทราบข่าวว่ามาอยู่ตัวเนาะ มาบอกคุณแม่ มามาหลายท่านหลายคนเพราะฉะนั้นเฮามาแล้ว ได้หลายๆอย่าง ได้หยังแน่มือนี่คุณแม่ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้ทำบุญสุนทรทาน แล้วสุดท้ายก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา ท่านถึงบอกว่าการฟังธรรมนี่คือคำสอน องค์สมเด็จพระชินวรท่านตรัสว่า เป็นการบรรเทามัวเมากามมาเชิญท่านทั่วหน้าจงตั้งใจฟัง ท่านตรัสว่าอตุรังอสุกิงโพธิงเกิดเป็นชายหญิงต้องรู้เรือนร่าง มันไม่สะอาดล้วนแต่เปื่อยพังเพราะนายแม่นางเหมือนกันทุกคน หมู่พาลาดอกหนาจึงหลงเฝ้าแต่พระวงศ์กังวลว่า จะหามรรคผลจากสังขารอันไม่ทานทนแต่เมธีชนท่านไม่อาลัย อุปมาสังขารนี่ก็เหมือนดังบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้ ไฟเกิดไฟแก่ไฟเก็บไฟตายต้องรีบขนย้ายสมบัติเสบียง มันสร้างความดีตั้งแต่หนุ่มสาว อย่าหลงมัวเมารูปรสกลิ่นเสียงเมื่อยังมีแรงต้องรีบลำเลียงสะสมเสบียงเรื่องบุญเรื่องทาน จะปล่อยให้แก่ก็แย่กันใหญ่ก็เพราะไฟนี้แหละโยมฉัน มันผานเผาเราอยู่ทุกวันถ้ารู้ไม่ทันเห็นจะสิ้นหนทาง อันความสวยถึงจะจัดเป็นทรัพย์ ก็เพียงสำหรับหาคู่เคียงข้าง ถ้าสิ้นความสวยเสน่ห์ก็ส่าง หากไม่รีบสร้างคุณงามความดี จะต้องระทวยเมื่อสวยเราโทรมคนเคยนิยมเขาจะหน่ายหน้าหนี จะหันไปหาคุณงามความดีหรือก็ไม่มีไม่เคยทำมา จะหันไปหาใครเขาก็ไม่แล ตกลงก็แก่ๆอย่างอนาถา เพราะความประมาทในอาตมาที่สุจลาเขาก็จะมัดใส่ลงญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ เราได้ฟังธรรม เราได้ทำบุญ การฟังธรรมที่จะให้ได้อานิสงส์ คุณแม่ทั้งหลาย การฟังที่จะได้อานิสงส์หนึ่งอย่าหนีกลับ อย่ากลับบ้านก่อน หนึ่งอย่าหนีกลับสองอย่าหลับในสามอย่าใจลอยสี่อย่าฝอยมาก ห้าอย่าให้ยักษ์เข้าสิง นี่อย่าหนีกลับ บางคนมาใส่บาตรแล้วก็กลับบ้านแล้วเพราะท่านได้ฟังเทศน์เพราะท่านได้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ นี่เพราะฉะนั้นเราอย่าหนีกลับ จะพึ่งกลับบ้านก่อนเด้อสองอย่าหลับใน อากาศมื้อนี้หนาวพอสมควร เป็นบรรยากาศที่น่าห่มผ้าแล้วก็นอนสบาย นี่เพราะฉะนั้นเราเสียสละเวลาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ แม่นได้นอนบ่บ่แม่ครัวก็ได้เนาะ เหตุงานกันเบิดคืนเห็นลูกเล่นมาหลายๆนี่ สิได้ฉันบ่น้อว่าซั่นเบิ่งอาหารมื้อนี้อุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงว่าบ่อึดบ่อยาก นี่คันบ่อึดแล้วบ่อยากคุณแม่ แฮงอึดและแฮงอยากบาด เออเพราะนั้นบ้านเฮาถือว่าเป็นบ้านที่มีบุญมีกุศล เบิ่งอาหารเบิ่งญาติเบิ่งโยมก็หลาย แล้วก็มาเฮ็ดอาหารให้ลูกพระลูกเณร ได้บุญนำกันผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้บุญผู้มาให้ ข้าวให้น้ำก็ได้บุญคือกัน นี่ญาติโยมให้ข้าวแต่ว่าประสงค์ให้หยังให้ธรรมะให้ข้อคิด เนี่ยข้อคิดมาจากธรรมะวันนี้นี่ การฟังเทศน์ฟังธรรมหนึ่งได้เปลี่ยนสังคม ได้อบรมจิตสันดาน ได้ประหารกิเลส ได้เห็นเหตุแห่งความไม่ประมาทนี่เพราะฉะนั้นแล้วได้เปลี่ยนสังคมจังไดผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่เพิ่นสิเปลี่ยนความคิด เนี่ยบางคนก็ไปทำมาหาค้าขายหาอยู่หากินบ่ได้มีโอกาส ได้มาเฮ็ดบุญเมื่อได้เข้ามาแล้วมาเห็นได้มาฟังอันนั้นอันนี้ความคิดมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าเห็นพระเห็นเณรได้หลายเนี่ยความคิดมันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเพราะนั้นคนก่อนตายเนี่ยเพิ่นแปลงจังเอาพระไปสวดเอาพระไปเทศเอาพระไปบอกทางเพราะนั้นให้คนที่จิตกำลังดับเนี่ยเพิ่นก็ให้เห็นพระให้นึกถึงความดีให้นึกถึงบุญกุศลที่ทำเอาไว้แล้วนี่เฮาสิได้เปลี่ยนสังคมมื้อนี้เปลี่ยนสังคมมาในทางที่ดีต่อมาได้อบรมจิตสันดานคนเฮาต้องผ่านการอบรม เฮาสิบวชกล้วยบวชชีบวชหยังก็ต้องผ่านการได้หลายอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นญาติโยมเฮาสิเป็นคนดีหรือบ่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับจิตกับใจเฮาได้อบรมบ่มนิสัยมาแต่เล็กแต่น้อยยังลูกหลานเฮาจังสิซุมมื้อนี้บ่คือแต่สมัยก่อน ก่อนที่เข้าวัดเข้าว่านี่ก็ยากเด้เพราะนั้นเฮาต้องอบรมบ่มจิตบ่มนิสัย ให้พ่อให้แม่เฮาได้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีนี่คืออบรมจิตสันดานได้ประหารกิเลสกิเลสเฮาก็มีทุกคนนั่นล่ะแต่สิน้อยหลายก็แล้วแต่บุคคลต่างกัน เพราะนั้นแล้วเฮามาแต่ละครั้งแต่ละครั้งมาวัดนี่ได้หยังเฮาก็พิจารณาเนี่ยพิจารณาความดีความบ่ดี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราทำวันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เฮาสิได้ทำบุญกับพระสงฆ์สามเณรหลายๆจังซี่บ่แม่นสิมีบ่อยหนักเด้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เออสิได้ทำบุญกับลูกพระลูกเณรเป็นร้อยสองร้อยนี่ก็บ่แม่นธรรมดานี่ถือว่าเป็นบุญแก่บ้านเรา เป็นบุญกับญาติโยมที่มาทำบุญวันนี้ต่อมาก็ได้เห็นเหตุแห่งความไม่ประมาท นี่คันเฮาประมาทในชีวิตถือว่าเฮาตายแล้ว ทุกท่านทุกคนในชีวิตของเรานี่ห้ามประมาทเพิ่นว่า บ่ประมาทเฮ็ดจังได ให้พิจารณาตัวเองบ่ประมาทให้เฮ็ดหยังให้พิจารณาทำดีทำบ่ดีให้พิจารณา อย่าประมาทในชีวิตให้ตั้งจิตตั้งใจให้ทำแต่คุณงามความดีเนี่ยเพราะนั้นแล้วบ้านเฮาถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะเป็นบ้านใหญ่หลายร้อยหลังคาบ้านใกล้เรือนเคียงก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ได้มาห่วมมาโฮม ซึ่งกันและกันนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีวันนี้อาตมาภาพก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประภัสสรวิทยาให้เป็นองค์บรรยายธรรมวันนี้ และหลายท่านและหลายคนที่ได้มีโอกาสมาวัดได้มีโอกาสมาฟังเทศน์ได้มีโอกาสมาฟังธรรมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพราะนั้นเฮาท่านทั้งหลายกินแล้วอย่าหลง ส่งแล้วอย่าละ ปลูกแล้วอย่าถอน อย่านอนกอดงู ถ้าอยากรู้นี่ให้เป็นชู้กับพระ คุณแม่ทั้งหลาย ถ้าอยากฮู้นี่เป็นชู้กับพระปะนะ เดี๋ยวสิอธิบายฟังมันเป็นยังไงเป็นชู้กับพระเนี่ย กินแล้วอย่าหลง เพิ่นบอกว่าอย่าลืมบุญคุณ ผู้ใดก็ตามถ้ามีบุญคุณกับเรานี่อย่าลืม พระพุทธศาสนาคือกันเราเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ย เขาก็อย่าลืม เกิดเป็นชาวพุทธต้องรู้จักคุณค่าของพระศาสนา ถ้าเกิดเป็นชาวนาต้องรู้จักคุณค่าของน้ำฝน เกิดเป็นคนต้องรู้จักคุณค่าของชีวิต เกิดเป็นลูกศิษย์ต้องรู้จักคุณค่าของครูอาจารย์ เกิดเป็นลูกเป็นหลานนี่ต้องรู้จักคุณค่าของพ่อของแม่ เกิดมาจนเฒ่าจนแก่ต้องรู้จักคุณศีลคุณธรรมเนี่ยเพราะนั้นเฮากินแล้วอย่าหลงคืออย่าลืมบุญคุณพ่อแม่บิดามารดา อย่าลืมวัดว่าอารามอย่าลืมพระพุทธศาสนา มื้อนี้ถือว่าเฮาได้มาทำหน้าที่เป็นชาวพุทธ ได้มาสงเคราะห์พระสงฆ์สามเณรนักปฏิบัติธรรมเดินมื้อละสิบกิโลสิบกว่ากิโล อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาถือว่าเฮามาทำบุญไม่ลืมบุญคุณ ในพระพุทธศาสนานี่อันหนึ่งประการต่อมาทรงแล้วอย่าละ ทรงคุณงามความดีแล้วคุณแม่มือนี่ มาทำบุญ เฮาถือว่าเฮามาทำความดีเฮามาทรงความดีเอาไว้ อย่าลืมอย่าลดอย่าละเพราะนั้นบุญกุศลเฮ็ดมื้อนี้อย่าติว่าเฮ็ดน้อย เพิ่นยังว่าสุขโขปุญญสอุจโยการสั่งสมบุญ ทำให้มีความสุขการสั่งสมก่อสร้างซึ่งทางบุญ คือสร้างคุณความดีไม่มีเน่า จะนำสุขมาให้สู่ใจเราใหม่หรือเก่าให้ผลดลบันดาล อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จักไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั้นอย่างมั่นคงบุญย่อมส่งศพสถานวิมานทอง วันน่ะว่าแม่นธรรมดาได้คุณแม่ทั้งหลายเฮ็ดบุญเนี่ย ส่งไปฮอดไก่เด้นี่คือส่งแล้วยะละ คือส่งความดีแล้วยะละ เป็นผู้มีจิตใจงามแล้วอย่าลดอย่าละต่อมาปลูกแล้วอย่าถอน แม่นหยังล่ะปลูกแล้วอย่าถอนบ่แม่นปลูกต้นไม้ปลูกบะเขือปลูก อย่างนี้ เป็นการปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่เฮามีศรัทธาแล้ว อย่าให้เพิ่นว่าศรัทธาหัวเตาเคยได้ยินบ่ศรัทธาหัวเตารูปรูปโพโพเนี่ยจกใบดำใบแดงรูปออกรูปเข่านี่เพิ่นว่า มันเป็นศรัทธาหัวเตาว่าซั่นเด้นี่ปลูกแล้วอย่าถอนคืออย่าถอนศรัทธาเนี่ยศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านของเฮาเนี่ย มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ถือว่าเบิ่งการก่อสร้างบริหารวัดวาอารามสวยงามเบิ่งศาลาก็งามเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ก็งามความเรียบร้อยนั่นล่ะถือว่าเป็น เป็นบุญแก่บ้านเฮามีพระอาจารย์เพิ่นได้นำพาญาติพระโยมสร้างนั่นสร้างนี่เป็นที่น่าชื่นชมเป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง อันนี้ก็คือปลูกแล้วอย่าถอนคืออย่าถอนศรัทธาต่อมาอย่านอนกอดงูบัด แม่นหยังล่ะอย่านอนกอดงูคืออย่าตะนีขี้เหนียว มีแล้วให้ฮู้จักสละให้ฮู้จักทำบุญทำทานเนี่ยอย่านอนกอดงูอย่าตะนีขี้เหนียวต่อมาถ้าอยากรู้ให้เป็นชู้กับพระ อันนี้คนก็สิมองไปทางลบถ้าเรามองมาทางดีมันก็จะมีความหมายว่า ให้ฮู้จักพระพุทธให้ฮู้จักพระธรรมให้ฮู้จักพระสงฆ์นี่คือความหมายให้ฮู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นถือว่าถ้าอยากรู้ให้เป็นชู้กับพระเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เฮามาบำเพ็ญกุศลได้มาทำจิตให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมสังคมลูกเณรได้มาอาศัยพึ่งพาบุญบารมีอาจารย์เพิ่นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ชาวบ้านเฮาทุกทุกท่านทุกคน หวังสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อจิตและต่อใจของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ที่ฝากกุญแจความสุขจักสามข้อ โดยสรุปย่อๆกุญแจแห่งความสุขสามสามดอกคันผู้ใดได้สามดอกนี้แล้วสิมีความสุขประการที่หนึ่ง อย่าโลภมากประการที่สองพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ตนหาได้ ประการที่สาม เรารักโลกโลกก็จะรักเรา นี่อย่าโลภมากประการที่หนึ่งอย่าโลภมาก คันโลภมาก ลาภหาย คือยังเรื่องเพิ่นเรามา มีชายสองคนประเทศจีน เขาอ่านหนังสือพิมพ์ไปพ่อ ไป พ่อเกาะพิสดาร เกาะพิสดารเกาะนี้มีคนตาเดียว ในเกาะนั้นมีคนตาเดียวทั้งหมด ชายสองคนนี้เมื่ออ่านเจอแล้วก็เกิดความโลภมาเนี่ย เกิดความโลภอยากได้คนตาเดียวเนี่ยมา มาเป็นเครื่องหาอยู่หากิน เลยปรึกษากันสองคนเนี้ยปรึกษากันว่าจะไปจับคนตาเดียวอยู่กลางเกาะ เมื่อตกลงกันแล้วก็เลยพากันไป พากันไปสิไปจับคนตาเดียว เอามาแสดงเปิดงานหาเงิน ตั้งใจไปแล้วนั่งเรือเข้าไปบนเกาะ แต่พวกตาเดียวเขาไม่เคยเห็นคนสองตา เขาก็เห็นคนสองตา ถือว่าเป็นคนที่เป็นลักษณะพิเศษ พวกตาเดียว ก็เลยจับคนสองตาเนี่ย ไปหากินคือกันบันเอาไป พูดแล้วเอาไปแห่เอาไปขังไว้ให้คนเบิ่งเก็บ ค่าผ่านประตู เนี่ย เก็บค่าผ่านประตูคนตาเดียวก็เลย มีเงินบาท เออแต่คนสองตาว่าจะไปจับเขาตาเดียวแต่ว่าซุ้มตาเดียวจับเจ้าของก้อนบาท เออผลสุดท้ายเขาก็ไปหาอยู่หากินเอาไปขังไว้หันนี้ตายซ้ำบาท เออคนสองตาก็เลยตาย ผลสุดท้ายเป็นยังไง ความโลภได้แม่นบ่ โดยที่เราไม่ได้มองว่าภัยมันจะเกิดกันเฮามีความอยากได้หลายๆนี่ มันสิหายไปสิ่งที่เฮาอยากได้มันบ่ได้มา นี่คือความโลภให้เฮาพอดีพองาม ผู้ใดก็อยากได้หมดแล้วเนาะความโลภนี่เนาะ ทุกท่านทุกคนก็อยากจะได้แต่ให้อยู่พอดีพองาม หาอยู่หากิน มีบางส่วนก็แบ่งไปมาวัดแน่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแน่เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวแน่ก็เป็นธรรมดาหาทรัพย์มาได้แล้วก็แบ่งสรรปันส่วน ประการต่อมาให้พอใจในสิ่งที่มี ให้พอใจในสิ่งที่ของมีอยู่หาได้ให้ยินดีในของที่มีอยู่เพราะฉะนั้นจิตเรามันก็จะไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยให้ยินดีสิ่งที่มีอยู่ของเจ้าของต่อมาให้รักโลก ปัจจุบันนี้เฮานี่รักโลกบ่มีการเผามีการทำลาย ธรรมชาติสูญเสียไปเพราะนั้นแล้วทุกท่านทุกคนเฮา เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคนได้ก็บ่แม่นธรรมดาเนาะที่ว่าเป็นผู้มีบุญมีกุศลได้สร้างสมคุณงามความดีมามากถึงได้เป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นวันนี้ ธรรมะโดยย่อๆพอได้สังเขปดังที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นเป็นพุทธภาษิตณเบื้องต้นว่าปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาหนติปานินางบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าอันบุญกรรมทำไว้ในโลกนี้ผลย่อมมีแก่สัตว์เช่นจัดฉานเป็นที่พึ่งในโลกหน้าสุขาบาลเมื่อวิญญาณย่อยยับกลับพึ่งบุญควรทำบุญอุดหนุนเป็นทุนอ้างอย่าเว้นห่างศีลธรรมควรสั่งสม เป็นร่มรื่นให้ชื่นชมโลกนิยมมีค่าราคาแพงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบอันประกอบด้วยธรรมขอให้พลันสำเร็จสำเร็จด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้ช่วยโชคอำนวยสนับสนุนบุญสนองคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จง คุ้มครองภัยทั้งผองไม่กล้ามาราวีสัพพทุกข์สัพพโศกโรคและภัยจงกระจัดมารร้ายให้นายหนีสุขเกษมเอมอิ่มเปรมฤดีขอโชคดีทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ต่อไปเจริญพร พอไทยยกในไทยกายยกต้นเงินถวายเด้อ ต้นการเทศถวาย
อืม
อ่า มามานับมานับ